อันนี้ค่าตัวหารคุณแม่ไหมคะ
หรือว่ารับเดี่ยวเลย
จากคอนเสิร์ตล่าสุด
ตอนนี้ค่าตัวนางเยอะกว่าฉันอีกไม่อยากจะบอก
ว้าว
จริงค่าตัวน้องอ่ะเยอะเยอะกว่าทาอีกเพราะว่า ไม่ได้เพราะอะไรเลยนะคือลูกค้าให้มาโดยล้วนๆจริง
อ่ะ
ๆ คือสู้แบบ จะอย่างนี้ แม่เนี่ยคือตัวประกอบ
อุ้ย
แม่นี่คือตัวประกอบ แม่คือเหมือนแบบเป็นไปเซ็นไปยืนตรงนั้นเพื่อ
ของ
เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนแบบเพราะลูกยังไม่บรรลุนิติภาวะอ่ะก็ไปแค่แบบว่า
เอาเลยลูก
มันต่างกันไหมครับเพราะว่าลูกก็ประสบความสำเร็จเหมือนพี่ทาตอนเด็กๆเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้เป็นน้องเล
อันนี้เกินความคาดหมาย เพราะว่ากว่าที่ทาจะรู้ว่าเราอยากจะทำอะไรอ่ะ มันทาก็15นะเขาพูดค่ะสำหรับเสียงกรี๊ด
เออ
เขาไม่ได้มาหาดิฉัน เขามาหาเอง
เออ
ไม่หรอกก็คือทาก็โตมาประมาณนึงแต่ว่าตัวเรเองอ่ะทาไม่คิดว่าเขาจะอยากทำอะไรอย่างนี้เร็วขนาดนี้ แต่เรื่องของอนาคตว่าเขาอยากจะเป็นอะไร อยากจะทำอะไร อันนี้ก็ต้องรอดูกันไปอีก เพราะว่าวันนี้ถึงแม้ว่าเขาอาจจะวันนี้อยากจะเต้นอยากจะร้อง แต่ถ้าวันหนึ่งเขาไม่อยากทำขึ้นมาทาก็จะไม่บังคับเพราะชีวิตของเรก็เหมือนที่ทาเคยพูดว่าเป็นชีวิตของเร
แต่เหมือนคนบอก DNA แม่ก็ชัดมากในตัวลูกนะคะ
มากมาก
ชัดเจน
แม่ก็ว่าชัดนะ
เออ
ทางก็ว่าชัดอยู่
อ่ะเราเคยเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์มาแล้วลูกเราจะเป็น
มหัศจรรย์
เออ
แบบหนุ่มน้อยมหัศจรรย์ได้ไหมคะ
หนุ่มน้อยมหัศจรรย์
เออ
อันนี้ไม่เคยคิดเลยหนุ่มน้อยมหัศจรรย์ แต่ว่า เขาเป็นหนุ่มน้อยมหัศจรรย์ของทานะ
อ๋อ
เออ